สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับคลิปหรือให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยทั้งหลายนะครับวันนี้อยู่กับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับกบไม้อีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่ายน้าเกมนั่นเองนะตัวนี้ชื่อว่าไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 นะครับก่อนอื่นนะครับน้าหนวดพาไปชมแพ็กเกจกันก่อนนะครับแพ็กเกจตัวนี้นะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับรีวิวของน้าหนวดนะครับตัวก่อนหน้านี้จะเป็นไอ้ป๊อก 2.5 นะครับแต่ว่าตัวนี้มีชื่อว่าไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับจะมีความพิเศษอยู่นะครับด้วยตัวโลโก้ของทางค่ายเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับเป็นตัว G นะครับที่ใช้สัญลักษณ์แทนคำว่าเกมนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ลายกราฟิกนะครับมันอาจจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับด้วยตัวแพ็กเกจเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับแน่นอนครับว่าบนตัวแพ็กเกจจะเขียนว่าไอ้ป๊อกพิฆาตนั่นเองนี่แหละครับที่ความแตกต่างนะครับตัวนี้จะชัดเจนนะครับเพราะว่าในเรื่องของคำว่าพิฆาตเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดพาไปอธิบายรายละเอียดด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นรายละเอียดการติดต่อต่างๆนะครับทุกช่องทางเลยนะครับในช่องทางออนไลน์นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแพ็กเกจของทางค่ายครับตัวนี้ไม่ได้มีระบุนะครับสเปคกระดาษบนแพ็กเกจมาให้นะครับเรามาเริ่มต้นดูตัวไอ้ป๊อกพิฆาตกันเลยนะครับรอบนอกนะครับนี่ก็เป็นกบไม้นะครับตัวนี้เป็นงานสายนะครับก็เป็นลักษณะกบปากเว้านะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับโดยตัวสีสันเนี่ยก็มีสีสันให้เลือกนะครับก็น่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับส่วนลวดลายกราฟิกเนี่ยก็คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับดวงตามีสีเหลืองนะครับจุดสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดเบ็ดพิเศษนะครับที่เรียกว่าชุดเบ็ดพิฆาตนั่นเองเดี๋ยวตัวนี้น้าหนวดลง detail ภายหลังแล้วกันนะครับประกอบกับผู้ยางนะครับสีดำสีน้ำเงินนะครับตัวสีน้ำเงินนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสีของตัวลวดลายบนตัว body กบไม้นั่นเองนะครับสำหรับสเปคกระดาษนะครับตัวนี้ไอ้ป๊อกพิฆาตนะครับ 2.5 เซนติเมตรนะครับ 2.5 เซนติเมตรคือระยะของตัว body ไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับเซตไว้ที่ 9 กรัมนั่นเองนะครับส่วนตัวเบ็ดนะครับประกอบกับชุดเบ็ดพิฆาตแบบพิเศษนะครับ 3O นะครับจากค่ายนาท็อปโมบินนั่นเองนะครับเบ็ดตัวนี้ถือว่าเป็นเบ็ดที่สุดยอดและ1ตัวนะครับในประเทศไทยนะสำหรับงานกบไม้นี่แหละนะครับฉะนั้นงานช่อนชะโดกระสูบเนี่ยนะครับกวาดเรียบแน่นอน action ของไอ้ป๊อกพิฆาตตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ action สายนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นรายละเอียดโดยรอบนะครับของไอ้ป๊อกพิฆาตครับขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูองค์ประกอบสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันนิดนึงนะครับว่าไอ้ป๊อกพิฆาตตัวเนี้ยไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 นะชื่อเต็มๆของเขานะครับถูกเซ็ตน้ำหนักไว้ที่ 9 กรัมนะครับตัวนี้เป็นงาน Mass Production ซึ่งผ่านการทดสอบมาแล้วเรียบร้อยด้วยไปดูเรื่องของน้ำหนักกันครับว่าไอ้ป๊อกพิฆาตตัวนี้เซ็ตไว้ที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับน้าหนวดพยายามชั่งก่อนอ่ะตัวนี้นะครับชั่งได้จริงอยู่ที่ 7.85 กรัมนะครับนั่นคือน้ำหนักที่ชั่งได้จริงนะครับแต่สเปคกระดาษเนี่ยแจ้งไว้อยู่ที่ 9 กรัมนั่นเองอ่ะชั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำหนักได้ไหม 7.85 กรัมนะครับก็ถือว่าหย่อนนะครับหย่อนสเปคนิดนึงนะครับแต่ประมาณขนาดนี้นะครับก็สามารถตีได้แล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตรครับต่อไปมาที่เรื่องของการทดสอบการลอยน้ำกันนิดนึงนะครับไอ้ป๊อกพิฆาตตัวนี้นะครับว่ามันจะลอยน้ำหรือเปล่านะครับด้วยตัวสเปคที่บอกว่าเซตไว้ที่ 9 กรัมแต่ว่าตัวนี้ชั่งจริงได้อยู่ที่ 7.8 นะ 7.8 กรัมนะครับก็มองว่านะครับน้ำหนักประมาณขนาดนี้ก็น่าจะจมนะแต่ว่าน่าจะเป็นการจมแบบ balance นั่นแหละนะครับเดี๋ยวนะน้าหนวดขอเช็คก่อนระยะของ ภาชนะนี้น่าจะพอไหมน่าจะพออยู่นะอ้าวลงไปได้เลยป๊อกเอ้ยนะครับเป็นการจมนะครับนะ action ของการ ตีออกไปเนี่ยนะครับยังไงก็จมแน่นอนนะครับแต่ว่าการขึ้นน้ำเนี่ยไม่น่ามีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาลากกลับมาเนี่ยมันก็จะขึ้นน้ำตามปกตินั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าตีขาดก็หายนะครับชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะครับทดสอบการลอยน้ำเรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัดขนาดของไอ้ป๊อกพิฆาตกันนิดนึงนะครับว่าอยู่ขนาดที่เท่าไหร่นะครับอ่ะวัดโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับก็สเปคเนี่ยนะครับก็น่าจะใกล้เคียงนะครับหรือว่าน่าจะตรงเลยแหละนะครับเพราะว่าน้าหนวดเองพยายามวัดแบบใกล้เคียงนะพยายามวัดแบบใกล้เคียงนะครับมันก็จะมีความผิดเพี้ยนอยู่บ้างเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันมีองค์ประกอบตัวผู้ยางนะครับและการประกอบชุดเบ็ดไว้อยู่นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ 2.5 ไม่เกิน 2.7 เซนติเมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือตัว body ด้านหน้านะครับแต่ว่าไอ้ป๊อกพิฆาตตัวนี้กับไอ้ป๊อกธรรมดาเนี่ยตัว body ด้านหน้าตัว body ไม้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนั่นเองแต่เพียงว่าเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้ป๊อกพิฆาตเพราะว่าชุดเบ็ดด้านหลังนะครับตัวชุดเบ็ดด้านหลังเดี๋ยวมาคุยกันนะครับมาวัดขนาดความยาวเต็มตัวนะครับรวมชุดเบ็ดด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับอันนี้น้าหนวดวัดโดยประมาณให้นะเดี๋ยวนะพยายามวัดให้อยู่นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตรกว่าๆนะครับ 7.3 เซนติเมตรนั่นเองนะนั่นก็คือความยาวโดยรวมทั้งตัวนะครับของไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 นะครับรวมถึงความยาวของตัว body ด้วยนั่นเองนะครับมาดูความกว้างนิดนึงนะครับความกว้าง body นะครับความกว้าง body อยู่ที่ประมาณ 1.9 เซนติเมตรไม่เกิน2เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับความสูงของ body นะครับวัดจากตัวปากเนี่ยที่มีความสูงมากที่สุดนะครับก็อยู่ประมาณเดียวกันนะครับ 1.9 ถึง2เซนติเมตรนะครับเพราะว่ามันจะออกเป็นสไตล์รูปแบบทรงกลมนั่นเองนะครับอ่ะนั่นก็คือสรีระทั้งหมดนะครับของไอ้ป๊อก 2.5 นะครับหรือว่าไอ้ป๊อกพิฆาตนั่นเองครับเรามาวิเคราะห์ที่ตัว body กันหน่อยนะครับ body เนี่ยของไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตรเนี่ยนะครับถ้าใครได้ชมรีวิวนะครับตัวก่อนหน้านี้นะครับไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรนะครับก็บอกได้เลยว่า body มันคือตัวเดียวกันนะครับเพราะว่าน้าหนวดเองก็เข้าไปเช็คข้อมูลกับทางน้าเกมแล้วเหมือนกันนะครับ body คือตัวเดียวกันส่วนความพิเศษนั้นมันอยู่ที่ชุดเบ็ดนะครับชุดท้ายนั่นเองนะครับอ่ะนะครับอย่าลืมนะครับ body ตัวนี้นะครับคือตัวเดียวกันกับไอ้ป๊อก 2.5 นั่นเองนะครับมาที่ชุดท้ายกันบ้างนะครับชุดท้ายหรือชุดห้องเครื่องของไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 นะครับอย่างที่บอกไปนะครับด้านหน้า body เหมือนกันนะครับแต่ชุดท้ายนี่แหละครับมีความพิเศษเพราะว่าไอ้ป๊อกพิฆาตตัวนี้นะครับประกอบด้วยเบ็ดพิฆาตนะครับซึ่งเบ็ดพิฆาตชุดนี้เป็นเบ็ดพิฆาต 3O ที่สร้างขึ้นมาโดยนาท็อปโมบินนั่นเองนะความพิเศษของมันคือตัวเบ็ดเนี่ยเป็นงานสแตนเลสแข็งและคมมากๆนะครับมีการประกอบและวิธีการประกอบที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับและมีการใช้กาดลวดสลิงแบบนี้เลยนะครับซึ่งกาดลวดสลิงแบบเนี้ยรับน้ำหนักได้ถึง 120 ปอนด์นะครับเลือกใช้กาดสลิงแบบเซตใหญ่กันไปเลยนะครับแล้วมีการประกอบที่พิเศษเห็นไหมครับเนี่ยน้าหนวดให้ดูโดยรอบนะครับไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับซึ่งน้าหนวดเนี่ยรู้วิธีขั้นตอนการทำนะแต่ไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้จริงๆนะครับซึ่งขอสงวนไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรความลับของทางน้าท็อปเขาละกันนะครับเพราะว่าให้เกียรติผู้ผลิตนิดนึงนะครับนี่แหละนะครับชุดเบ็ดพิฆาตที่ทำให้ไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตรนะครับจากนักเกมเนี่ยเป็นความพิเศษของไอ้ป๊อกตัวนี้เลยแหละนะครับและถ้ามี FC ถามขึ้นมานะครับว่าแล้วเราควรเลือกใช้ไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรหรือไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตรดีครับน้าหนวดนะน้าหนวดก็ตอบได้เลยว่าถ้าใครเนี่ยใช้ตกงานช่อนทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ใช้ไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรธรรมดาได้เลยแต่ถ้าใครนะครับหวังจะไปจัดกับชโดแล้วแบบว่าไว้ใจได้เลยเนี่ยนะครับก็ขยับนิดนึงนะครับก็มีมูลค่าราคาเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่รับรองได้ว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับสำหรับชุดเบ็ดพิฆาต 3O จากนาท็อปโมบินนะครับก็ขยับมาเล่นเป็นไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตรได้เลยนะครับงานช่อนชโดนะครับจัดอยู่แน่นอนคมๆแข็งๆแบบนี้นะครับและทนทานด้วยนะครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตร by นะเกมนั่นเองนะครับน้าหนวดทบทวนสเปคกระดาษให้ทราบกันอีกครั้งนะครับตัวนี้ชื่อว่าไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตรนะครับสเปคของเขานะครับ body 2.5 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเซ็ตไว้ที่ 9 กรัมนะประกอบกับชุดเบ็ดพิฆาต 3O นะครับ by นะท็อปโมบินนั่นเองแข็งและคมมากๆตัวนี้นะครับทนทานมากๆนะงานช่อนชโดกระสูบนะครับสำหรับไอ้ป๊อกพิฆาตตัวนี้จัดไปได้เลยนะครับไม่มีปัญหา action ของงานตัวนี้นะครับเป็น action สายนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับความพิเศษของมันนะครับแยกให้แล้วเรียบร้อยนะครับระหว่างไอ้ป๊อกพิฆาตกับไอ้ป๊อกธรรมดานะครับนั่นก็คือ ชุดเบ็ดแข็งแข็งคมคมแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกคนด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีให้บริการแล้วนะครับในร้านค้าใน TikTok นั่นเองนะครับก็ลองไปเลือกซื้อกันได้ในร้านค้าของนักเกมนั่นเองนะหรือว่าจะไปที่ร้านค้าของสายฟิชชิ่งก็ได้ยินดีให้บริการเช่นกันนะครับวันนี้น้าหนวดต้องไปก่อนนะครับสำหรับไอ้ป๊อกพิฆาต 2.5 เซนติเมตร bye bye ปุ้นปุ้น